ยากอบบทที่ 4 ข้อ 7 ท่านจงยอมจำนนต่อพระเจ้า จงยืนหยัดต่อสู้กับมาร และมันจะหนีไปจากท่าน อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันชอบธรรมของเรา อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 10 พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเราอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ความช่วยเหลือของข้าพระเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพระเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สดุดีบทที่ 121 ข้อ 1 ถึง 2 พระยาเวห์ทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผู้รักภักดีของพระองค์ พระองค์จะทรงคุ้มครองคนเหล่านั้นเป็นนิจ สดุดีบทที่ 37 ข้อ 28 เราสั่งเจ้าแล้ว จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 9